สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง บี บี and Friend นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ ลีกทูเคียของเพียวบิมนะคะ พักแข่งไม่มีกำหนดค่ะ เราก็ต้องหาดูโปรแกรมอื่นๆนะคะ รอก่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีหลายลีกเลย ทั้งเวียดนามนะคะของน้องวุ้น โรมาเนียของกัปตันผู้ ญี่ปุ่นของสี่สาวไทยเราค่ะ บีม โมเม เตย แนน และไทยแลนด์ลีกนะคะ ที่กำลังเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายแล้ว แอดมินนะคะก็ดูไม่ครบทุกแมตช์ค่ะ แต่ก็ติดตามทุกลีกนั่นแหละค่ะ เพราะวอลเลย์บอลนะคะมันอยู่ในสายเลือด โดยวันนี้นะคะแอดมินจะมาพูดถึงไทยแลนด์ลีกค่ะ เพราะกำลังเข้มข้นเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการประกาศมาว่า ดีเจสตารินะคะ ซึ่งเป็น ดีเจที่ชอบทีมไทยเรามากค่ะ เปิดเพลงมันสุดๆไปเลยค่ะ เป็นทั้ง ดีเจวินแอลนะคะ และชิงแชมป์โลกที่ผ่านมา จะมาร่วมสร้างบรรยากาศให้กับการแข่งขันไทยแลนด์ลีกรอบไฟนอลค่ะ ที่จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปินะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ชิงเหรียญทองแดงนะคะ ทั้งชายและหญิง และวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ชิงเหรียญทองทั้งชายและหญิงเช่นกันค่ะใครว่างนะคะ หรืออยู่ใกล้ๆ สะดวกเดินทางก็ไปดูกันได้นะคะ มันทั้งการแข่งขันและกองเชียร์แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ แอดมินจะมาสรุปโปรแกรมแข่งไทยแลนด์ลีกให้ฟังกันค่ะ เริ่มจากตอนนี้นะคะ เราได้ สี่ ทีมสุดท้ายของทั้งชายและหญิงกันแล้วค่ะ ฝั่งชายนะคะ คือนครราชสีมา เกาะกูด ไดมอนด์ฟู้ด และพิษณุโลกค่ะ ส่วนฝั่งหญิงนะคะ คือไดมอนด์ฟู้ด นครราชสีมา สุพีม และขอนแก่นค่ะวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ จะแข่งแบบพบกันหมดค่ะ เพื่อจัดอันดับ หนึ่งถึงสี่ นะคะ ซึ่งโปรแกรมนะคะก็มีตามนี้ค่ะ เริ่มกันที่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ฝ่ายชายค่ะ สิบโมงเช้านะคะ นครราชสีมาค่ะ พบกับเกาะกูดค่ะ สิบสามนาฬิกานะคะ ไดมอนด์ฟู้ด พบกับพิษณุโลกค่ะ ฝ่ายหญิงนะคะ สิบหกนาฬิกาค่ะ ไดมอนด์ฟู้ด พบกับขอนแก่นนะคะ และ สิบเก้านาฬิกาค่ะ สุพีม พบกับนครราชสีมาค่ะ การถ่ายทอดสดนะคะ ก็มีทั้งช่อง ทู ไอ ดี และ T Sport เจ็ด ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถดูโปรแกรมนะคะ ตามรูปนี้ได้เลยค่ะ เลือกดูกันได้เลยนะคะ ว่าอยากจะดูคู่ไหนเป็นพิเศษค่ะ วันที่ สิบแปด นะคะ โปรแกรมก็ตามนี้เลยค่ะ มีทั้ง สิบโมงเช้านะคะ สิบสามนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาค่ะ คู่บิ๊กแมตช์ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ สิบหกนาฬิกาค่ะ ไดมอนด์ฟู้ดนะคะ พบกับนครราชสีมาค่ะ และวันที่ สิบเก้า นะคะ โปรแกรมนะคะก็มีตามนี้เลย ส่วนคู่บิ๊กแมตช์นะคะก็คือ สิบเก้านาฬิกาค่ะ ไดมอนด์ฟูดนะคะพบกับสุพีมค่ะ พอเราได้อันดับที่หนึ่งถึงสี่ของทั้งชายและหญิงแล้ว วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะมาแข่งแบบ หนึ่งพบสี่ สองพบสาม นะคะ โดยทีมใดที่แพ้ค่ะ จะเข้ามาชิงเหรียญทองแดงนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนทีมที่ชนะนะคะ จะเข้ามาชิงเหรียญทองค่ะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ซึ่งทั้ง ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะ จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True ไอ ดี นะคะ และ T Sport เจ็ด ค่ะ ซึ่งพิเศษสุดเลยนะคะ ก็คือ ดี เจ สตาริค่ะ จะมาร่วมสร้างสีสันนะคะ ให้ไทยแลนด์ลีกของเราค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ กองเชียร์ทุกคน มาลุ้นกันว่าใครนะคะ จะเป็นที่หนึ่งของลีก ทั้งชายและหญิงค่ะ วันนี้นะคะ แอดมินก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ค่ะ หากใครนะคะชื่นชอบในสิ่งที่แอดมินทำ รบกวนใช้การกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ